ฮ้ยแบบนี้เคยเล่น Long Shot เลยนะว่าจำได้วิ่งแบบพิตูนวิ่งแบบพิตูนระวังนะอย่าเปิดเข้ามานะเดี๋ยวผมดูก่อน สวัสดีครับ
ได้มีคน
Why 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 please please why
เออ ไฟมันชัดเจน
Why no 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 เอ้ยเดินไม่ได้เดินไม่ได้ เอามาดี
เก็บ
ว้ายรีบเลยขึ้นลิฟต์เลยไปแล้วไปแล้ว มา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 เร็วมาเร็ว มามามา อ้าว
เอาเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยรถรอด้วย ตาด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 าตาตาดา
รออยู่
แมวขาวเสด็จแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวมันมันก็อะไร
เฮ้ย นั่นมันเทลดอร์ ว้าย ว้ายว้าย เราแยกทางกันแล้วมันดักผมหน้าประตู สวัสดีครับแมวขาวเองครับ พี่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 ฟังก่อนพี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนน็อตมาเร็วน็อต
ตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้อาริกาโตแหมผีก็มาคือว่ะผีก็มาคือว่ะพูดเลย อ้าวน็อตหาย
ทำไมเขาได้ เขาได้ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย
ว้าย
แล้วไปลงน้ำทำไม
ตัว <laughs> ตัวตัวผมระเบิดไปแล้วอ่ะ
ไหนที่
โผล่หน้ามาโผล่หน้ามาเอาผมไปวู้ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้ายตาย เอ้ยอ้าวอ้าว ชิโง่ชิโง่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 เฮ้ย เข้าไปตายปะเนี่ย ว่าแล้วว่าเข้าไปต้องตายเบอร์รี่ตาย แม่มึงเอามาอะเอามาอะเอามาอะอืมอืมเฮ้ยไม่ตายวะ เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยอืม
ขาว แต่ไม่รู้กี่บาท
ผมไปซื้อปืนอะไรมันไม่รู้ โอ้ยนี่แหละที่ต้องการ ใช่เลย
สิ่งมันเบานะ
เอ้ยโว้ย โว้ sorry sorry โอ้ย ไม่จริงผมยิงนัดเดียวตาย เฮ้ยเดี๋ยวกูควงซูมนะกูเอลสูเม็ดส้ม อืม cause it's tomorrow something good Cause it's tomorrow there's something good. Cause it's tomorrow there's something good. อ่าอ้าว เฮ้ย Cause it's tomorrow there's something good. ก็ก็เอ่อยังไม่ได้ควงชูแบบที่ผมต้องการเลย เฮ้ย Cause it's tomorrow there's something good.
ผมอยาก
ทางไหนวะ เฮ้ย Cause it's tomorrow there's something good อยู่ไหนแล้ววะว้ายอ้าอ้า
ไวโค
อ้าว้ายว้า
เออ
ยว้ายว้ายว้าย
นี่ไม่เหมือนนี่มันไม่เหมือนแม่เขาที่ผมรู้จัก
อ่ะอ่ะ
หัวอะไรวะมันตามไปขยโย
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ่ะ
ไปฮิวด่วนๆเลยแม่ขาวไปฮิวด่วนๆเลย
ว้า
ไอ้ดูเลย
ย
เซิร์ฟเออ
กูไปกูไปแล้ว เฮ้ย
เอ้ยน้ำมัน
เฮ้ย ตอนวันนี้ไปเที่ยววัดไร่ขิง
อะไรที่มีเอาเอาเมล็ดไปเอาเมล็ดไป โอเค
ตาย ไม่ตายวะ
อะไรนี่อะไรเนี่ย โอ้ย วิ่งละ เว้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แกไม่รอดแน่ กูจะซี่ดากมึงปั๊ม
เออ
กูจะซี่ดากมึง
ไปไป เมื่อกี้ที่ผมทำเสียงเบ่งอ่ะผมไม่ได้เบ่งแบบเพื่อต่อยนะผมไม่ได้เบ่งออกพลังต่อยผมเบ่งเบ่งเบ่งเพื่อออกเพื่อออกพลังกดกดแคปหน้าจอ
นี่ไง แต่พี่เบ่งพลังออกเกม เบ่งพลังออกเกม
เดี๋ยวนะ คือคิดอะไรมาเล่น